เหนือมนุษย์ตอนที่7น้ำหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่ช่วยคนแปลกหน้าอย่างเลโอไว้ พอเท่าที่เห็นเขาเป็นบุคคลอันตราย แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าทำไมความรู้สึกแบบนั้น ที่อยากช่วย ถึงได้แวบเข้ามาในหัว น้ำหนึ่งที่มาเล่นน้ำกับน้องสาวและพี่ชายคนโต เล่นไปก็นึกไป จนพี่ชายคนโต ทักขึ้นมา น้ำหนึ่ง ไม่สนุกเหรอ สนุกครับ พี่เห็นน้ำหนึ่งทำหน้าเครียดๆนั่นสิทำไมพี่น้ำหนึ่งถึงทำหน้าเครียดๆไม่มีอะไรหรอก ก็เพิ่งมาครั้งแรกนี่ ก็เลยรู้สึก ว่า ทะเลจะมีปัญหาอะไรไหม ทะเลไม่มีปัญหาหรอก อยู่ที่ว่าเรา คืนนี้จะไปปาร์ตี้กัน ปาร์ตี้อะไรเหรอ ปาร์ตี้อาหารทะเล แน่นอนว่ามีดื่ม ซึ่งยาย่าอาจไปไม่ได้ รวมถึงน้ำหนึ่งด้วย ข้อแรกยาย่ายังเป็นเด็กแถมเป็นผู้หญิง ส่วนน้ำหนึ่ง ก็เป็นเพียงมนุษย์ พอมันยากที่มนุษย์ธรรมดาจะปาร์ตี้กับมนุษย์กลายพันธุ์ได้อย่างปลอดภัย แต่ครั้งนี้พวกเขาอาจยกเว้นให้ยาย่ากับน้ำหนึ่งไปได้ แค่ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ยาย่าดีใจ ส่วนน้ำหนึ่งก็รู้สึกเฉยๆอาจเพราะมีนุก็ได้ เลยทำให้พ่อเปลี่ยนใจ หลังจากเล่นน้ำได้สักพักน้ำหนึ่งก็เดินขึ้นมา และเจอเข้ากับเลโอ ที่พออาการดีขึ้นแล้วก็ลงมาตามหาน้ำหนึ่งด้วยตัวเอง เมื่อเผชิญหน้ากัน น้ำหนึ่งก็เลือกที่จะเมิน เดินผ่านไปเฉยๆทำเหมือนเลโอเป็นอากาศธาตุเลโอถึงกับฉุนหนัก เขาตั้งใจจะมาขอบคุณ เราก็จะตอบแทนที่ช่วยชีวิตเขา เลโอ บอกให้น้ำหนึ่งหยุด น้ำหนึ่งก็หยุด แล้วเลโอก็เดินมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าของน้ำหนึ่ง ฉันมาขอบคุณที่ช่วยฉันเอาไว้ ไม่จำเป็น ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วย อะไรนะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจแต่พังประตูห้องเข้าไป แถมทำร้ายลูกน้องเขาอีกนี่เหรอเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วย เลโอหงุดหงิดมาก แต่เขาก็พยายามเก็บอารมณ์เอาไว้ ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่คนที่ ช่วยชีวิตเขาไว้แล้วก็เขาคงระเบิดอารมณ์มาแล้ว ถึงจะเป็นอย่างนั้นฉันก็ต้องขอบคุณ ต้องการเท่าไหร่ บอกว่าไม่ต้อง หน้าฉันเหมือนคนขาดเงินเหรอ งั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ ถ้าอยากให้ฉันช่วยเมื่อไหร่ ก็ติดต่อมาที่นามบัตรนี้ได้เลย เลโอส่งนามบัตรให้ น้ำหนึ่งไม่รับ เขาเลยเป็นฝ่ายยัดใส่มือให้เอง แล้วก็เดินออกไปด้วยความหงุดหงิด น้ำหนึ่งก็มองนามบัตรที่อยู่ในมือ ก่อนจะเยื้องย่างเดินไปที่ถังขยะใกล้ๆและทิ้งมันลงไป ลูกน้องของเลโอเห็น ก็มารายงานผู้เป็นเจ้านายทันที ในขณะที่เจ้านายเดินกลับมาที่พัก เลโอโมโหมาก น้ำหนึ่งมาจากไหน ถึงได้จองหองนัก พอเลโอรู้ประวัติของน้ำหนึ่ง ก็แทบไม่อยากเชื่อ ก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไร้ความรู้ความสามารถ เพราะขนาดเรียนก็ยังไม่จบ เพิ่งจะออกมาอยู่บ้านได้ไม่กี่วัน แต่ความรู้เรื่องการแพทย์มาจากไหน ถึงได้มียาดีขนาดนี้ แม้เขาจะรู้ว่า มนุษย์สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดเพื่อปกป้องตัวเอง แต่นี่มันเกินไปมาก โดยเฉพาะเรื่องยาโรคของเขาไม่ใช่มันจะรักษากันได้ง่าย แม้โรคหัวใจที่เขาเป็น มันจะไม่ได้หายดีซะทีเดียว แต่มันก็ดีขึ้นมาก เรียกได้ว่า หายเกือบ 80% เด็กคนนี้คือน้ำหนึ่งนะครับ รู้จักกับคุณนาวิน เคยไปเจอกัน 2-3 ครั้งกับคุณนาวิน คุณนาวินน่าจะรู้จักน่าจะรู้เรื่องของคุณน้ำหนึ่งดี ก็น่าจะรู้ดี แต่มันแปลก ที่นาวินไม่เคยพูดถึงเด็กคนนี้ อาจเคยพูดถึงแล้วก็ได้ เพียงแต่ตอนนั้นเจ้านายอาจจะไม่ได้สนใจ อาจจะใช่ งั้นคอยจับตาดูให้ดี ว่าครอบครัวของน้ำหนึ่ง แค่มาพักผ่อน หรือมาทำอะไรกันแน่ ครับเจ้านาย ก็มาพักผ่อนนั่นแหละ happy มาก น้ำหนึ่ง happy แค่เรื่องกินเท่านั้น มาปาร์ตี้ก็กินอย่างเดียว กินแบบไม่จำกัด บุฟเฟ่อย่างนี้ น้ำหนึ่งชอบมากทำเอายาย่าถึงกับมองค้าง ใช่ เธอประกบพี่ชาย ส่วนคนอื่นๆ ก็ปาร์ตี้แบบผู้ใหญ่ มีดื่มกันบ้าง มีเธอกับน้ำหนึ่งเท่านั้น ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่ม พี่น้ำหนึ่ง กินเยอะขนาดนี้ ไม่ท้องแตกเหรอ ไม่หรอก พี่ไม่ค่อยได้กินนี่นา อะไรกันที่ไม่ได้กิน แม้จะไม่ได้กินบ่อย แต่ก็ได้กินอยู่เรื่อยๆ น้ำหนึ่งดูแปลก อะไรเหรอยาย่า ไม่มีอะไร แค่คิดว่าพี่ชายกินเก่งขึ้นเยอะ พี่กินได้ไม่ดีเหรอ ดีค่ะ ดี มีนุคอยเสิร์ฟอาหารให้อยู่เรื่อยๆ จนน้ำหนึ่งกินแบบจุกๆ หลังจากกินอิ่ม พายาย่าที่เริ่มง่วงไปส่งที่ห้องก่อน แม่ที่เดินตามมาที่หลัง ก็กลับไปพร้อมกับยาย่า โดยมีนุเดินตาม นุเดินตามน้ำหนึ่งไม่ห่าง ลูกพี่ ให้ผมเฝ้าคุณแม่แล้วคุณน้องดีไหมครับ ไม่ต้อง นายไปพักเถอะ ผมยังไม่ง่วงเลย ถ้างั้น นายช่วยไปดูพ่อกับพี่ชายของฉัน ถ้าพวกเขาเมาให้พากลับห้องด้วย ได้เลยลูกพี่ นุรีบไปตามคำสั่ง ส่วนน้ำหนึ่งหลังจากเดินออกมาจากห้องของแม่แล้ว ก็เดินย้อนกลับมาที่ห้องของตัวเอง ในขณะที่กำลังเข้าห้องก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งพอน้ำหนึ่งหนุ่มกลายพันธุ์สองคนกำลังยื้อยุดฉุดกระชาก ชายที่สภาพเหมือนเมาเข้าไปในห้อง น้ำหนึ่งเข้าไปสั่งให้หยุด ชายคนนั้นหันมาเล่นงานน้ำหนึ่ง แต่ถูกเท้าน้อยๆถีบจนติดข้างฝา อีกคนก็โดนอัดด้วยหมัดเดียวจนสลบเมือด สิ้นสภาพทั้งคู่ น้ำหนึ่งเพิ่งรู้ว่าชายคนนั้น ที่จะถูกลากเข้าห้อง คืออนันต์พี่ชายคนรอง ไม่คิดว่าจะเป็นพี่ชาย น้ำหนึ่งรีบอุ้มพี่ชายกลับห้อง ก่อนที่ใครจะมาเห็น ว่ามนุษย์ธรรมดา อัดมนุษย์กลายพันธุ์สมอ พอมาถึงห้องน้ำหนึ่งก็เช็ดตัวให้กับพี่ชาย และป้อนยาฟื้นฟูพลัง และทายาตามแขนตามขาที่มีรอยฟกช้ำพอพี่ชายเมา จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าปกติแล้ว มนุษย์กลายพันธุ์พวกนั้นอาจทำอะไรพี่ชายไม่ได้ หรือไม่ก็สูสีกัน โชคดีแล้วที่เขาไปเห็นก่อนอนันต์เริ่มรู้สึกตัว พอรู้สึกเย็นๆ ตามใบหน้าและร่างกาย น้ำหนึ่ง พี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พี่เมาครับ และพี่ก็ถูกมนุษย์กลายพันธุ์สองคนทำร้าย พี่จำไม่ได้เลย ดีแล้วครับ เรื่องแบบนั้นไม่ควรน่าจดจำ ขอบใจนะ แต่น้ำหนึ่ง สู้พวกนั้นได้ยังไง ก็ใช้ปืนขู่ไงครับ ปืน น้ำหนึ่งเอาปืนมาจากไหน ปืนของเล่นนะครับ ผมทิ้งไปแล้วเฮ้อโชคดีที่พวกนั้นเชื่อ ก็ผมไม่มีพลังนี่ครับ ก็ต้องใช้สมอง ต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีก ให้ตามคนมาช่วยเข้าใจไหม ตอนนั้นไม่ทันได้คิด ไม่เป็นไรคราวหลัง ก็ระวังให้มาก ครับโกหกได้ก็โกหกไปก่อน แม้เขาจะเคยแสดงพลังต่อหน้าคนในครอบครัวมาแล้ว แต่ทุกคนก็ยังเชื่อว่า มีคนคอยช่วยอยู่เบื้องหลัง มันถูกต้องแล้วไม่งั้น จะสร้างความยุ่งยากมาภายหลัง เพราะมนุษย์คนหนึ่งเกิดมีพลังขึ้นมา นั่นคงเป็นเรื่องประหลาด ประหลาด และนี่จะเป็นสาเหตุ ทำให้เขาไม่อาจใช้ชีวิต เหมือนปกติได้ เลโอ มองภาพจากกล้องวงจรเปิด ชายตัวเล็ก สู้กับมนุษย์กลายพันธุ์สองคน ซัดหมอบไปด้วยหมัดเดียว แล้วก็เท้าเดียว ต่อให้จะเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถเก่งเรื่องการต่อสู้ก็ไม่น่าจะมีพลังขนาดนั้น ถึงขั้น ผนังยุบส่วนอีกคนก็ถูกเตะ ไปไกล 200-300 เมตร เรื่องที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ หรือสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้รวมถึงคนอื่นๆมันเป็นภาพลวงตา ที่น้ำหนึ่ง อยากให้ทุกคนเห็นแต่เป็นไปได้เหรอ ที่ทุกคนจะเห็นตรงกันถ้าจะมี ก็มีแต่มนุษย์กลายพันธุ์ระดับสูงที่มีพลังจิต ระดับสูงเช่นกันที่ทำได้ แต่มันช่างหายากนัก ซึ่งจากข้อมูลครอบครัวน้ำหนึ่งแล้ว ยิ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งมันหายากมากมนุษย์กลายพันธุ์มีหลายระดับ ระดับกลางๆก็คือ เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ซึ่งมันมีอยู่มาก มากกว่าระดับกลาง ถึง 3-4 เท่า แต่ระดับกลางก็ถือว่า มีอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ ที่เริ่มน้อยขึ้นมาก็คือระดับสูง แต่แทบไม่มีเลยก็คือ สูงที่สุด ขนาดเขา ระดับพลังจิตยังแค่กลางๆถ้าเป็นระดับอื่นก็ยอมรับว่าสูง พลัง และมองระยะไกลแต่ช่วงนี้เขามีอาการป่วยทำให้การมองระยะไกลมีปัญหา เรื่องของน้ำหนึ่งช่างเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่สำหรับน้ำหนึ่งที่นี่ไม่น่าสนใจอีกแล้วแม้อาหารจะอร่อย พวกเขาเดินทางออกจากโรงแรมในเช้าตรู่ โดยน้ำหนึ่งกับอนันต์ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับครอบครัว แม้ครอบครัวจะสงสัย ว่าทำไม อนันต์ถึงรีบร้อนกลับนัก เมื่อทุกคนขึ้นรถ ก็เห็นดนัยผู้เป็นปู่ยืนอยู่ข้างรถ ดนัยมาที่นี่ พอมาติดต่อเรื่องการค้า ไม่คิดว่าจะมาเจอมนัส และลูกๆด้วยความอยากรู้ มนัสเอาเงินที่ไหน พาลูกๆมาพักผ่อน หรือจะเกี่ยวกับสมบัติของภรรยาที่หายไป เมื่อวันก่อน เพื่อพิสูจน์เขาจึงขอติดรถมนัสไปด้วย ได้ครับคุณพ่อ คุณพ่อ มาคุยกับลูกค้าใช่สิ ฉันไม่มีเวลาไม่มีเงินพาครอบครัวมาพักผ่อนอย่างแกหรอก ไหนจะพี่ชายของแก น้องชายของแก ที่บาดเจ็บอีก เพราะใครคงไม่ให้ต้องพูดนะ คุณพ่อ ผมไม่ได้ทำอะไรสองคนนั่น ถึงเหตุจะเกิดที่บ้านของผม แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะครับคุณพ่อ ฉันคงเชื่อแกแหละ แต่นายพูดพร้อมกับเดินขึ้นไปบนรถ เลือกตรงที่นั่งที่กว้างที่สุด ซึ่งก่อนมา เป็นที่ของวาลี ผู้เป็นแม่ วาลีลุกขึ้น ให้นั่งโดยอัตโนมัติ เชิญค่ะคุณพ่อ เธอเชิญเขาลงนั่งก่อนที่จะพยักหน้าให้หลานๆไหว้ผู้เป็นปู่ แต่นายแค่พยักหน้าเล็กน้อย แล้วลงนั่งอย่างไม่สบอารมณ์ อดไม่ได้ที่จะเหลือบมอง ไปยังน้ำหนึ่ง ที่นั่งด้านหลังสุด ขยะก็คือขยะ เลี้ยงขยะยังไม่พอ แถมยังเช่ารถพร้อมคนขับ สิ้นเปลือง ช่างสิ้นเปลืองจริงๆแต่ไหนที่ไม่สบอารมณ์ พยักหน้าให้ลูกชาย เข้ามานั่งคุย มนัสไม่ทันได้นั่งก็ถูกถามเรื่องเงิน ที่พากันมาเที่ยวว่าเอามาจากไหน มนัสเหลือบมองไปที่น้ำหนึ่ง ว่าตัวเองได้งานใหม่ เลยพอมีเงินพาลูกๆมาพักผ่อน ดาไหนไม่เชื่อ ว่าเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าๆพอได้ยังไงสำหรับเที่ยว ซึ่งมนัสบอกว่า งานใหม่ไม่ได้เงินเดือนแค่หมื่นกว่า แต่20,000กว่าทำให้มีพอ คนเป็นพ่อเลยฉุน มีเงินพอแล้วไงมีลูกที่ต้องเลี้ยงก็ควรประหยัดไว้บ้าง 20,000ก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอก อีกหน่อยก็คงไม่เหลือกลับมาจนเหมือนเดิม น้ำหนึ่งได้ยินทุกคำ ที่คนเป็นปู่เขาอย่างดนัย ดูถูกมนัสที่เป็นพ่อของเขา ถ้าปู่รู้ว่าเขามีธุรกิจ ที่วันเดียวสามารถ หารายได้มากกว่า ปู่ทั้งครอบครัวหาได้ทั้งเดือน คงอกแตกตาย